วันนี้รายการทั่วไทย by โกดำมาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เขาเขียว เขาบอกที่นี่มีร้านกาแฟอร่อย ชื่อ At Corner เดี๋ยวเราต้องไปชมว่ากาแฟอะไรบ้างที่นี่อร่อย เจ้าของรูปหล่อนิสัยดีขณะนี้ผมก็เจอเจ้าของร้านนะครับ รูปหล่อนิสัยดีนะครับอ้าวลองเล่าซิว่า
อืม
นึกยังไงมาเปิด At Corner ที่ โรงพยาบาลเขาเขียว
อ๋อ ก็เวลามาโรงพยาบาลเนาะเราก็อยากให้มีจุดเล็กๆไว้พักผ่อนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแต่งร้านไม่ให้เหมือนกับโรงพยาบาล เพื่อให้หลบหนีเนาะเวลายุ่งๆอะไรพวกเนี้ยครับก็แวะมาที่ At Corner ได้ครับ
โอ้แค่เดินผ่านกลิ่นกาแฟมันก็ เตะจมูกเลยนะ
อืมครับ
มันหอมมันหอมหวนหอมหวาน
ใช่ใช่ที่ร้านก็จะมีเป็นถ้าเป็นกาแฟเนาะกาแฟตัว
น่าทานนะ
house ก็จะเป็นจากทางภาคเหนือครับจะมีสองคั่วมีคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางด้วย ใช่แล้วก็มี special ต่างๆด้วยครับโคลอมเบียบราซิล บลูเบอร์รี่ลัมอะไรสตรอเบอรี่มีหมดเลยครับ
ตอนนี้ทั้งหมดมีกี่สาขาและ At Corner ของนครสวรรค์
Corner ถ้า At Corner ที่นี่เป็นอันที่สี่ครับ
แล้วก็มีตัวไหนที่จะโชว์อ่ะ
นะตัวไหนที่จะโชว์ช่วงนี้เนาะช่วงนี้ต้องฮิตมัทฉะต้องเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่เลยครับ
ใช่ ได้เดี๋ยวเอามาโชว์กันเลยนะครับ เราต้องเชื่อนะครับเพราะว่ารองตู้รับรองว่าเป็นมือเรื่องชิมเรื่องกาแฟนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับ
โอเค
วันนี้รายการทั่วไทย by โกดำบุกมาถึงโรงพยาบาล สวรรค์ประชารักษ์นะครับเขาเขียวเขาบอกที่นี่ร้านกาแฟเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็จะเพื่อบริการบางทีคนป่วยพอมาเจอร้านกาแฟปุ๊บหายกลับบ้านเลยนะ เพราะว่าสดชื่นเนี่ยเข้ามาได้กินกาแฟก็หายเลย ได้รับการต้อนรับจากเจ้าของนิสัยดียิ้มหวานแล้วก็เนี่ยมีลูกทีมนะครับเดี๋ยวเราต้องไปชิมว่าอะไรอร่อยเดี๋ยวรอนะครับ เป็นไงบ้างครับพอมาเปิดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ดีใจไหมว่าเราจะได้กินกาแฟอร่อยราคาชาวบ้านเนี่ย
ดีใจค่ะ แล้วก็หอมเดินมาหอมเลยค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลย
กาแฟค่ะ
ก็ผมก็เดินผ่านมาเอ้าเฮ้ยเขามีร้านกาแฟตรงนี้นะครับ กลิ่นมันหอมชวนใจไปไกลเลยนะไกลสองตึกเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ วันนี้อบอุ่นมากลูกค้าเปิดวันแรกคึกคักมากเลยครับ
ตรงไหนคะตรงนี้อ่ะพี่นั่งไหมโอ้พี่ก็จะอ้วนแหละแต่
<laughs> ยืนเลยครับ ยืนถือเลยนะครับตอนนี้โอ้โหนี่ เซตนี้ของแรง
ต้องเปลี่ยนยังไงดีอะ
น้องโบกมือให้ลุงหน่อย
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อย
โบกมือหน่อยอร่อยไหมครับโชว์กาแฟหน่อยโชว์กาแฟกันหน่อยครับ
ค่ะขอ
โชว์กาแฟหน่อย
เบี่ยงหน่อยคนนี้เบี่ยงหน่อยคนนี้เบี่ยงให้เห็นหน้าหน่อย
เอาโชว์กาแฟกันหน่อยเอามา
ดีค่ะดีค่ะ ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
โอเคนะ ให้ลองสู้เข้าหน่อย
แล้วเจ้าของเป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมากค่ะ
อืม